ฮะ เอาละครับวันนี้มาเที่ยวป่าโดยนายชน แสงแก้วประพันธ์เขียวจินะ ประเสริฐแก้วนอ เนี่ยชื่อหยัง สุนทรวิทยา
ไม่ได้พอดับ
อ้ายหยัง
เก่า
อ้ายสันใจ ตามไปด้วยไปยืน สมานตอมคำ อันนี้นั่งดูนี่ครับนั่งแผนกนั่งดูครับ เนี่ย อันนี้ของแต้เนี่ยเปิ้นเยอะนะฮะเปิ้นแต้เนี่ยฮะ เปิ้นเยอะเปิ้นฮู้จักเยอะเปิ้นฮู้จักการจักงานนี่ นี่
ของแท้เหรอ
นี่ของแต้นี่ของแต้ พออบตฮะอบตแต้นี่ฮะ เอาแต่เอาแต่มีดมันน้อยไปหน่อยนะอบตนะ มีดเล็กไปหน่อยพี่น้อง อ๋อมา
อันนี้มันเล็กแต่มันคม
อันนี้ของแต่เนี่ยมีดงงทำเนี่ยพอไผเอามาได้ของนี้เนี่ย นี่ของจริง
เล็กแต่คมนะ เนี่ย
คมมากนี่คมมาก
ไอ้นี่ฝั่งบดกันนี่เปิ้นไม่เปิ้นเนี่ย
เดี๋ยวก่อนฟังเด้ออันนี้เคกันเนี่ย มาใหม่ครับมาใหม่ครับ นี่ยกมือหน่อย นี่ ผู้ช่วย
ดีมาก เยี่ยมลุงดี
เยี่ยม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 อบตมีดบอกฝนบอกโอ้ ยืนไปหมด
มีตุ่มน้ำใช่ไหม
ส้วมก็มีอันเนี้ยมีประตูเนี้ยประตูนี่เขาลักไปในไผเอาประตูไปเอามาคืนตัวเด้อ เออ นี่หนองน้ำครับพี่น้อง
ไอ้น้อย มาก่อน
เฮ็ดหา